ณดินแดน Marrakech ที่ขึ้นชื่อเรื่องพรมชั้นดี เหล่าพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลาย ต่างก็แย่งชิงกันเป็นนักค้าพรมผู้มั่งคั่งที่สุดในใต้หล้า
เล่เข้ามาจ้านายจ๋าเล่เข้ามา มาซื้อพรมของข้าเถิด
วิธี set up ก็ง่ายๆ ไวๆ ไม่ถึงนาที ขั้นตอนแรกวางกระดาษไว้บนโต๊ะ จากนั้นวางตัวอัสสัมไว้กลางตาราง พร้อมกับวางลูกเต๋าไว้ข้างๆ แจกพรมให้กับพ่อค้าแม่ค้าคนละสี โดยผู้เล่นสามคนจะได้พรมคนละสิบห้าผืน และผู้เล่นสี่คนจะได้คนละสิบสองผืน และแจกเงินให้คนละสามสิบดีแรม แล้วก็เริ่มกันได้เลยจ้านายจ๋า โอนน้อยออกให้ผู้เล่นเลือกทางที่จะเดิน โดยจะเลือกได้แค่ซ้ายขวาหรือตรงไป จากนั้นทอยลูกเต๋าและเดินตัวอัสสัมไปในทิศทางที่เลือกไว้ วางพรมของตัวเองบนช่องที่ติดกับตัวอัสสัม เงื่อนไขก็คือ ต้องวางพรมบนช่องสี่เหลี่ยมเท่านั้น ไม่สามารถวางทับพรมคนอื่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่สามารถวางแบบนี้ได้นะจ๊ะนายจ๋า
ถ้าพ่อค้าแม่ค้าคนไหน เดินตัวอัสสัมมาทับพรมของเรา
ไม่นะ
ก็จะต้องจ่ายเงินตามช่องที่มีพรมวางอยู่ติดกัน และถ้าเหลือเงินไม่พอ ก็ให้จ่ายเงินที่เหลืออยู่ และเก็บพรมทั้งหมดที่ยังไม่ได้วางไปเลย เกมจะจบลง เมื่อพ่อค้าแม่ค้าทุกคน วางพรมผืนสุดท้ายบนกระดาน และนับพรมของตัวเองที่มองเห็นทุกช่อง และเงินทุกๆหนึ่งดีแรมเป็นหนึ่งคะแนน ใครได้คะแนนมากที่สุดก็จะได้เป็น สุดยอดพ่อค้าแม่ค้าพรมแห่ง Marrakech ถ้าเสมอกัน ใครที่ได้เหรียญดีแรมเยอะที่สุดจะเป็นผู้ชนะไป ถ้าใครอยากจะเป็นสุดยอดพ่อค้าแม่ค้าพรมแล้วก็ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ Tower Tactic Game ได้เลยจ้ะนายจ๋า